ครับพี่น้อง คุณแม่มึง
โอ้ ปลา ทุกแนวปลา ปลาค่อก็มีหั่น คาบด่างวะ
เดี๋ยว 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 มันสิหลุดออก เดี๋ยวมันตัวใหญ่กว่ามอง
ปลาขาวก็มี ไปยังปลาค่า
กางมองครับ มื้อนี้สิมากางมองครับผม
น้ำหลายติ
น้ำมันกำลังลงนิด
โอ้
แล้วครับ
น้ำสาเต็มตัวนี่
ครับ น้ำหน้าโน่น
โอ้
เออ น้ำหน้าโน่น ปีนี้ปลาพอได้กินได้อยาก มื้อนี้สินำมองมาลงน้ำ ไปกางมอง เอาปลาไปกินกับข้าวเย็น
โอ้ น้ำมัน
อีสานบ้านเฮาเอิ้นข้าวแลงครับผม เรียกข้าวแลง
โอ้ น้ำหลายขนาดพ่อค้า ลงทางใดนี่พ่อค้า ยำทางไหน
อีสานบ้านเราเขาเรียกข้าวแลงพะนะ ภาษากลางเขาเอิ้นข้าวเย็นพะนะ นี่ครับมอง มาลงสู่เทื่อก็พอได้กินอยู่ได้ล่ะครับ แต่ว่ามันหลายแต่ปลาปล่อยได้ล่ะ <laughs> แต่ว่าบ่ได้เลี้ยงดอกผู้ขา ซื้อเราปล่อยลงไว้เลย ก็สั่งแล้วว่าที่แรกว่าสิซื้ออาหารมาให้เลี้ยง น้ำฝนตกบ่เซาท่วมก็สั่งหมู่อัน เพาะไว้อัน ยามมื้อเช้ามาบ่เห็นปลาพอโต ออกเบิดครับ พูดแล้วเบิ่งน้ำติล่ะ
โอ้ หลายครับ
ปีนี้ส่งไทยส่งน้ำมาให้บ่อย่างคักครับ จักสิให้ผู้ใด จักสิด่าผู้ใดเนาะ ลงมาแต่เทิงฟ้าพุ้น เออ ก็จะเว้าแฮงย่านเทวดาผิดใจก็เลยบ่ปากบ่เว้า เออ นอน้ำเบิด คู่กันแท้ขาดเป็นเต๋อ <laughs> ปลาก็จักไปไสแน่ดอกผู้ขา เออ กางลมเบิ่งก่อน มันสิถือว่าบ่ โอ้ย หัวสนมองก็อยู่ไสดอกบาด โอ้ย แก่แล้วก็บ่มี บ่เห็นหัวสนครับผม
มาเอาแนวใส่ร้อยบ่พอ
บ่ร้อยดอก น้ำบ่ทันท่วมหัวทั้งที น้ำท่วมหัวอยู่ฝั่งพุ้น เออ เอา เตรียมตัวแล้วครับผม เออ ใส่เกิบพร้อมครับ ให้เดี๋ยวมีน้ำข้างล่าง นี่แหละครับ กลางไปนี่ละ
โอ้ ปลาบ่อนนู่นพ่อค่ะ โอ้ บ่อนอยู่กลางๆ น้ำ
มีแน่อยู่ มีแน่อยู่ เดี๋ยว เดี๋ยว ผูกก่อน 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 กางไว้จะประมาณจักพุ้นละครับ จัก 2-3 ชั่วโมงพุ้นละจังสิมายาม คันยามไว้ มันสิบ่ทันได้มีหมากมีผลนะ เอา บาดนี้ลงมึงก็ได้ หากินอยู่ทุ่งนาเนี่ยครับ สระนาโนนนี่แหละครับผม
มองจากเส้นพ่อค่ะ
โอ้ มองสี่เส้นหามันมีปลาบ่ล่ะบัด
โอ้
ปลาใหญ่เลยพี่เนี่ย
ถือก็ถือตัวใหญ่ละ
เออ 3 เส้นโอ้ย4 เส้นพอดีแล้วบ่เหลือกระได เนี่ยกำลังเหมาะกำลังสมเอา น้องเอ้ยโอ้ยกบัวแบกก็หลายครับผมต้นบัวแบกกับพ่อต้นบัวแบ มาจากไหนบ่ได้เอาแนวมาปลูกก็เพียงแต่ครับ มันมาจากไหนวุ บ่ได้เอาพันธุ์มาแม่แต่ต้นเดียวเอ้ยเกิดดอกบัวแบเนาะน้องอะไร
น้ำบ่
นานวลพะนะ ท่านผู้ชมเอ้ยหนองหน้านวลบัดที่นี่บ้างเนี่ย บ่เคยมีน้ำหลายปานนี้จ้าเขียผู้ขา ปีนี้จังไหนยังขักจังแหน่แต่ฝนก็ได้ อวยอำนวยอวยพร บางอย่างคัก มองใดก็ย่อมแล้ว ห้องออกเลย ขอบพระคุณเทวดาพะนะ เอ้ยได้ก็ได้พูดเด้อ พ่มก็พ่มโพดเนาะผู้ขา เด่นจนว่าน้ำหน้าโน้นเพียงข้อมัน แม่นว่ามันสวมหัวผู้ขาแท้บรบาล ห่วย โอ้บ่ธรรมดาเด้อพี่น้อง จะนาโนนพะนะ จะนาโนนจะได้อุบาทอุบาย
นี่ปลา ปลาพี่น้องปลา
โอ้ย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 
ปลาเล่นน้ำ
บ่ได้บ่ได้บ่ได้ น้ำเล็กน้ำเล็ก มาฟังนี่มาฟังนี่ น้ำเล็กน้ำเล็กไปบุญบ่ได้ โอ้ ได้ก็ได้เท่ละ ไม่ได้น้อยก็ได้หลายแต่ท่านผู้ชมเอ้ย หากินน้ำสานาโนนนี่แหละผู้ขา ห่วยมันเป็นหยังระบาด หากินน้ำสานาโนนนี่แหละครับผม เนี่ยมันเป็นหยังอยู่ที่ไหนล่ะ ไปพ่อมาเลยพี่น้อง โอ้ย นาโนน นาโนนนาโนน นาโนนนาโนน ผู้ชมเอ้ย กลางป่าแหละครับท่านผู้ชม กลางปูกลางป่า กลางป่านาโนนพะนะ เอา เป็นยังไงละบาทเป็นยังไงละบาท เอา เป็นอะไรละเนาะมาเนาะ มันโดนตัดออกแล้วนาย เด็ดแมมซะเถอะครับ มันไม่เอาไป อ๋อ เริ่มควรดีนัก ไอ้บ้อง ไอ้บ้องใช่ไอ้บ้อง
เสียงปลา เสียงปลาสวบอยู่ในป่าเขา
เอามานี่ รอดูสักระยะ 2 3 4 ชั่วโมงค่อยมากู้ ค่อยมายามนะครับผม โอ้ น้ำไหลปีนี้ท่านผู้ชม อย่างคักเลยวะ
ปลาสวบอยู่รอม่อง <laughs> บ้านอยู่รอม่อง ไปไปไป
พี่น้องป้องปาย เทวดาเทพเจ้าปีนี้รู้สึกเห็นใจคนทำไร่ทำนาปล่อยปูปล่อยปลามากครับผม
พุ่นเขาพี่น้อง
โอ้ ลงมา
น้ำไปทั่วไปหมดเลย
ครับผม จุดธูปหมดหลายกำครับ จุดเทียนหมดหลายเล่มนะ บอกว่าอย่าฟ้าวตก <laughs> บ่จักธูป บ่จักเทียน บ่จักปลา บ่จักบนเลยครับ ปีนี้ปรุงผ้าหวานสองเทื่อสามเทื่อก็บ่เซาตก ไหว้จนมือสิเป็นหอนอย่าตก แห้งตกแห้ง โอ้ย จะเป็นถืกย่องครับ เทวดาปีนี้ ข้าไม่เห็นตัวเป็นตน ส่วนไม่กินข้าวปลาใช่ดอกเว้ย มื้ออื่นสิพามากินข้าวปลาครับผม เอา มื้อนี้
เอา จังค่อยมายาม จังค่อยมายามนะ
อีกหน่อยมายาม 2 ชั่วโมงแล้วครับเนาะ
ฮะ
เอา โอเค เดี๋ยว
โอ้ เขาพี่น้อง สิไปยามมองเด้อ เขาหน้าตีนบ้าน เขาดำเลยครับ พ่อมึงนี่เนี่ย เออ พาข้ายางไปเลย <laughs> พาข้ายางไปยามมอง มาลุ้นกันว่ามันสิได้บ่ได้ครับ ย่างวิ่งจักหน่อย ทางนี้ มันดำบ่ทัน น้ำบกก่อน เขียว ต้นมะสูงแฮง พ่อค้าพาเลาะก็สิลงยามมองนะ พอได้กินแลงอยู่นะพี่น้อง บ่ได้ถ่ายเบิ่งดอกครับ ตอนให้กินนี่หมดเลย จะเป็นคลิปหน้า ยังสิพามากินข้าวปลาไหมครับ พ่อค้าพาเลาะคือเอาละครับ ถือว่าคือพ่อค้า เป็นจะได้ปะ
ลุ้นกันที่ตรงหน้าดาง ภาษาอีสานเขาเรียกมองครับ เขาเรียกมอง แต่ภาษากลางเขาเรียกดาง ลงดาง ลงดาง 4 เซนพะนะ เอา เส้นก็เส้นนะ ดางก็ดางเนาะครับเนาะ เอาหมดนี่ ไปเลย ไปเลยครับ ไปเลย สิลงดางแล้วครับผม จะลงกางดูว่ามันมีอะไรหรือเปล่า กางได้ 2 ชั่วโมงครึ่งแล้วครับผม กางดางนาหนองพะนะ
ไป ไปค่ะ ว่าถอดเสื้อป่ะ
ถอดเสื้อบ่ได้ มันคันถอดเสื้อออก มันนั่น
หนาว
คันถอดเสื้อออกเขาเอิ้นคนโชว์กล้ามพะนะ
<laughs>
มันบ่มีกล้ามแล้วครับ กล้ามหมดแล้ว เหลือแต่กระดูก
พ่อค้าจักปีแล้วพ่อค้า
โอ้ ถือบ่ 60 ขึ้นแล้ว
ว่า
60 ขึ้นแล้วครับผม
คาพาระ โอ้ย <laughs> ตาย ก็ห่วย
บ่ได้ระวัง
โอ้ย วางยาหมานมาเนาะบัดนี้
ตาย ถือว่าเนาะ ปลาผู้ขายเนาะ ขอโทษครับ โอ้ย มันคนสูงกว่าไม้เด้อ มันของแม่นหรอแม่
บ่ได้เบิ่งติ
บ่ได้แน่ มันค่าเบิ่งอย่างเดียวยาดม โอ้ย รุ่น รุ่น พี่น้อง รุ่น รุ่น
ได้กินแลงวะ
โอ้ โอ้ แม่มึง
โอ้ ถืกอยู่ดอกครับพี่น้อง บู๊
พุ่น น้ำ น้ำเลย
น้ำไม่ได้มอง โอ้ แต่สิเป็นปลาหยังเด้อ
บ้านี่ ปลาหยังเนาะ
ปลามองกินยักๆ อยู่
โอ้ ท่านผู้ชม ท่านผู้ชม โอเค
จักสิเป็นปลาหยังล่ะพี่น้อง
พุ่น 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 เดี๋ยว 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 มาแจกลงมีคน ท่านผู้ชมครับ โอเคเลย โอเคเลย
ปลาหยังเนาะบัดน่ะ กลาง 3 ชั่วโมงแล้วพ่อค้านะ
โอ้ โอ้ ของแท้เด้อ โป๊ดแม่ง มีแต่บักยังไงเลย โอ้ คักแล้วพี่น้อง คุณแม่มึง
โอ้ ปลา โอ้ ทุกแนวปลา ปลาค่อก็มีหั่น คาบด่างวะ
โอ้ โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน มันสิหลุดออก แต่มันเป็นไงก็มอง
ปลาขาวก็มี
โอ้ ปลาดุกก็มี
ปลาดุกก็มี โอ้ ปุ่มเลย
แม่น ปลาค่อก็มี โอ้ หลุดออกไปซ้ำตัวนึง บักใหญ่นึง มันใหญ่กว่าตา มันใหญ่กว่าตา ตาย ที่นี่ละบาด มันใหญ่กว่าตา มันใหญ่กว่าตา โอ้ ท่านผู้ชมครับ โอ้ ปลาค่อก็มี
โอ้
โอ้ ปลาค่อก็มี ปลาค่อก็มี โอ้ ปลาค่อตัวนี้ โอ้ ของแท้เลย
คาบด่างวะ
คาบด่าง คาบด่าง โอ้ คาบด่าง คาบด่าง แม่น เดี๋ยว เดี๋ยว คาบด่าง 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 โอ้ ปลาตะเพียน ปลาช่อนสองตัว ปลาดุกตัวหนึ่ง โอ้ ปลาดุกสองตัว นี่ตัวหนึ่ง โอ้ นี่ โอ้ แสดงว่าปลาบืนลง ปลาบืนลงมาร่วมกัน โอ้ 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 ยำยก ยำยก โอ้ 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 ได้กินอยู่ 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 ของแท้ ของแท้ ได้กิน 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 ปลาตัวนี้กันเนาะ
ถือแล้วแรงมาพ่อค้า หลายเติบแล้ว
เอาละเลย โอ้ เทวดาปลุก
แต่มันกลางมุมขึ้นเอาขึ้นมาได้
ปลาขึ้น ปลาขึ้น กลางขึ้น ขึ้น ขึ้นบ่ได้ เอาขึ้นบ่ได้ ขึ้นต้องมานอนเฝ้าเด้ โอ้
เฮ้ย พี่น้อง โอ้ เฮ้ย
ปลาดุกก็มี
ปลาค่อก็ถืก
ปลาตะเพียน
คาบด่าง
คาบด่าง
โอ้
ฟันบุ่มๆ เลยวะ เอาเร็วเร็วท่านผู้ชม
เต็มเลย
โอ้ เร็วแรงเร็วแรง ไปไป
ไปฮะ
ไป ว่าย่ำยางมาที่นี่ท่านผู้ชม โอ้ ของแท้ครับนี่
โอ้ย ปลดจ้ะพี่น้อง ปลดปลาได้ปะเนี่ย
โอ้ ปลดปลาแล้วบัดนี้ครับผม เอา
ปลาคาร์ฟปลด
โอ้ ท่านผู้ชมไป แมงพันล่ำเลยบัดทีนี้ครับผม โอ้
มองตาหน่อยโพดเลย
มองตาหน่อยหลุดออกก็มีครับผม มึงเนี่ยท่านผู้ชมครับ โอ้ มองตาหน่อย มันมองตาหน่อยครับผม เออ เบิ่งตัวนี้ ของแท้เลย นี่ <laughs> ตักตองครับนี่ ตักตอง ตักตองนี่ เออ เอานี่
ตะเพียนใหญ่
เอา ปลาตะเพียนใหญ่
ตะเพียนใหญ่ ตะเพียนเท้า
คู่หนึ่งครับ ติดอยู่ประมาณสี่หลุด หลุด หลุด นี่ผมเศร้าท่าน
เอา
เอา มันหมาน มันหมานท่านผู้ชม เอา สวดสวดเด้อครับเด้อ ก็เลยว่าได้รถได้จำนั่นนะครับผม โอ้ย มาอย่างไหน มันปลาบืนมาเนาะ
ครับ
ปลาบืน ปลาบืน ปลาบืนมันติด
วันนี้ก็พาพี่พาน้องมาใส่มองครับ ได้ปลาอยู่พอได้กินพี่น้อง เอา ก็สิลาพี่ลาน้องไปก่อน จังใดก็ฝากพี่ฝากน้องคือเก่า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวแอดเฮ็ดคลิปต่อๆไปนี่เด้อครับเด้อ คลิปนี้บ่าวแอดลาพี่ลาน้องไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ